คดีน้องชมพู่ ย้อนคลิปลุงพลโป๊แตกกลางรายการ อ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิด 3 ข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟัน 3 ข้อหาหนักได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนนั้นก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์หลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่เคยให้สัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาว่า ทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออีกอย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยพูดว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดมาว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำให้เหมือนว่ามีพิรุธ วันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิมหนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมอ่ะลุงพลตอบว่าถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยพูดว่าพูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะคดีน้องชมพู่แฉพิรุธปมมือถือ2ซิมลุงพล เคยอ้างโทรบอกป้าแตนน้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาฐานความผิด3ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือกางเกงรองเท้าและเส้นขน3เส้นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิตใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปี กว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติออกหมายจับในครั้งนี้และได้ฟัน3ข้อหาหนักได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพ เสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไป ตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือมีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใด พยานหลายราย จึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้น ลุงพลอ้างว่ารู้ข่าว น้องชมพู่หายไป โดยภรรยาโทรศัพท์มาบอกแต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้น แล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนเองไปใส่ในเครื่องของป้าแต๋น ซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือ ร่วมกันกับป้าแต๋นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแต๋นจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไปคดีน้องชมพู่ลุงพลโดนหนักถูกตั้งข้อหาเพิ่มอีก1ข้อหาหลังตำรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญ ยืดเยื้อมาสักพักใหญ่ๆหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากนั้นไม่นานชัยพลวิภาได้ขอเดินทางเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีโดยมีทนายตั้มหรือสิทธาเบี้ยบังเกิดรับเป็นทนายความส่วนตัวให้กระทั่งนายชัยพลได้รับการประกันตัวและขณะนี้อยู่ระหว่างการต่อสู้คดีในชั้นศาล เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีรายงานข่าวว่าตำรวจสภ.กกตูมเตรียมเชิญตัวนายชัยพลมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนาหลังพบหลักฐานบางอย่างในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อันเป็นหลักฐานสำคัญ จนนำไปสู่การตั้งข้อหาดังกล่าวกับลุงเขยของหนูน้อยวัย3 ขวบแห่งบ้านกกอก ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานายชัยพลฐานความผิด3ข้อหา พรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งรายงานระบุว่าตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากเส้นผม ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงเขยของน้องชมพู่พาหลานขึ้นภูเขา ไปจนเสียชีวิตใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปี โดยก่อนหน้านี้มีดราม่าเกี่ยวกับลุงพลอย่างต่อเนื่อง ทั้งเพจชื่อดังอย่างดาวแปดแฉกได้โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ได้ไล่เรียงเหตุการณ์วันที่ลุงพล มายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งทางเพจได้จั่วหัวตั้งคำถามว่า นี่หรือลุงพลตั้งใจมอบตัว เปิดวงจรปิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันที่ 2 มิถุนายน 2564 คำถามที่น่าสนใจคือผู้รู้กฎหมายย่อมทราบดีว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่ที่ทำการของพนักงานสอบสวน คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เผยคดีน้องชมพู่รู้ตัวคนร้ายแล้วจากการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่อายุ3 ขวบ เหตุเกิดที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 2563 กระทั่งไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา DNA แฝงแต่วันเวลาผ่านไปแสนนานแล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้หลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัยก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตนจึงประกาศตัดญาติเรื่องราวเริ่มบานปลายเพราะ ต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมาและเรื่องราวดังกล่าวมีโซเชียล จำนวนมากเกรงว่า ลุงพลนั้นจะโดนจับและเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำอย่างแน่นอน สำหรับคดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจกล่าวผ่านสื่อว่าตนมองว่าคดีของน้องชมพู่นั้น ผ่านมากว่า 3 เดือนแล้วที่ตำรวจชุดทำงานอย่างเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้ จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคน ซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติม เพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้ว คิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดี เพราะมาถึงทางตันแล้ว ทั้งนี้ตนคิดว่าตำรวจเดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรม ตนมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรก เพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้าย ซึ่งถ้าหากมีหลักฐานค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้ การที่เป็นคดีฆาตกรรมแต่หาคนร้ายไม่ได้ คดีจึงจบไม่ลงแบบนี้